วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงที่มีขนาดเล็กที่สุด มีเนื้อที่เพียง 2 ไร่ 2 งาน 98 ตารางวาเท่านั้น เป็นวัดประจำรัชกาลที่ 4 ที่สร้างอุทิศถวายให้เป็นวัดธรรมยุติกานิกายแห่งแรก มีพระวิหารหลวงและพระปาสานเจดีย์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะงามแปลกตา ประดับโครงสร้างด้วยหินอ่อนสีเทาและสีขาวประกอบกัน เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปจำลององค์สำคัญ ซึ่งรัชกาลที่ 4 ทรงพระราชศรัทธาเลื่อมใสไว้มากที่สุด วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม จึงเป็นวัดแห่งปูชนียวัตถุสถานสำคัญ ที่ภาคภูมิด้วยศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่า วิจิตรการตาและงามสง่า ไม่น้อยหน้าพระอารามหลวงอื่นที่มีพื้นที่ใหญ่กว่าเลย